สวัสดีครับ อยู่ผมกอฟนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึง 4 สิ่งที่ควรรู้ก่อนเปิดหา Gorou ใครที่กำลังมองหาตัวละครตัวนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดครับผม เรื่องแรกนะครับ ความสามารถของตัวละครในเลเวล 90 Gorou จะมีพลังชีวิต 9,570 หน่วย ถ้ามองเผินๆมันอาจจะดูเหมือนน้อยนะครับ แต่จริงๆนะครับมันก็เป็นพื้นฐานนะครับของตัวละครสาย support ต่างๆ จะมีเลือดประมาณนี้นะครับ พลังโจมตีพื้นฐานของ Gorou นะครับจะอยู่ที่ 183 หน่วย พลังป้องกันพื้นฐานนะครับอยู่ที่ 648 หน่วยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างสูงเลยนะฮะและ Gorou นะครับผมเติบโตเป็นโบนัสความเสียหายหินนะครับในเลเวล 90 โบนัสความเสียหายหินอยู่ที่ 24% นะครับ อัตราคริ 5% และความแรงคริ 50% ครับ โดยรวม Gorou เป็นตัวละครสาย support ที่ค่อนข้างเฉพาะทางมากๆนะครับ ไม่ใช่แค่ support ตัวละครธาตุหิน แต่ตัวละครที่ Gorou จะ support ได้ดี จะเป็นตัวละครที่เปลี่ยนพลังป้องกันเป็นความเสียหายอย่างอื่นนะครับ เพราะทั้ง skill ธาตุและธาตุไม่ตายถูกออกแบบมาให้เฉพาะตัวละครธาตุหินใช้งานเท่านั้น ใครที่อยากได้ตัวละครนี้เพราะความน่ารักน่าจะถูกอกถูกใจไม่น้อยเลยครับ 2. ไอเทมเลื่อนขั้นตัวละครและพรสวรรค์นะครับ ไอเทมจากบอสที่ใช้เลื่อนขั้นตัวละคร Gorou นะครับ คือไอเทมเดียวกันกับของอายากะ Perpetual Heart drop จากบอส Perpetual Mechanical Array Level 30 ขึ้นไป ผมได้ทำไกด์วิธีสู้บอสตัวนี้เอาไว้แล้วนะครับ สามารถกดที่มุมบนขวาเพื่อไปดูกันได้เลยครับ ไอเทมจากบอสที่ใช้อัปเกรดพรสวรรค์นะครับก็คือ Molten Moment drop จากบอส Signora Level 70 ขึ้นไป บอสตัวนี้ผมก็ได้ทำไกด์วิธีสู้บอสเอาไว้แล้วเช่นกันนะครับ สามารถกดที่มุมบนขวาไปดูกันได้เลยครับอย่างที่บอกไปในคลิปอาราทากิอิโตะนะครับว่าหลังๆตัวละครได้ใช้ของจากบอสได้ใหม่ยังน้อยมากๆ ถ้าใครอยากฟาร์มของให้ตัวละครใหม่ๆ ผมแนะนำว่าเปิดหาตัวละครที่อยากเล่นไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็กลับไปปั้นตัวละครที่มีอยู่นะครับให้เลเวล 90 ก่อน แล้วค่อยมาฟาร์มของบอสใหม่ๆนะครับ จะได้ฟาร์มบอสใหม่ๆง่ายๆนะครับ 3. จัดทีมได้เฉพาะทีมหินนะครับ เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆของเกมนะครับ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของ support เฉพาะธาตุนั่นเอง เพราะว่า Gorou นะครับเป็นตัวละครแรกที่เฉพาะเจาะจงเลยว่าจะเล่นตัวละครนี้ต้องเป็นทีมหินเท่านั้น เนื่องจากทั้ง skill ธาตุและท่าไม้ตายมัน buff แค่ธาตุหิน มันจึงบังคับนะครับว่าต้องมาทีมหิน ซึ่งมันจะแตกต่างจากเบนเน็ตนะครับที่เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวละครที่อยู่ในพื้นที่ท่าไม้ตายนะฮะ แล้วก็ต้องวงเล็บไว้เลยนะครับว่าเป็นเบนเน็ตที่ไม่ปลดกลุ่มดาวที่ 6 นะครับเพราะถ้าปลดกลุ่มดาวที่ 6 ไปแล้วนะฮะเบนเน็ตก็จะกลายเป็นตัวละครเฉพาะธาตุเช่นกัน เพราะว่าจะเปลี่ยนความเสียหายธรรมดาที่โจมตีเนี่ยกลายเป็นความเสียหายไฟนั่นเองนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ Gorou มีพรสวรรค์ในการหาไอเทมพิเศษที่อินาซึมะนะครับ อันนี้ก็เป็นพรสวรรค์ที่ดีมากๆอีกอย่างหนึ่งในเกมเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าอย่างตัวละครที่มอนสตัดที่มีความสามารถนี้ก็จะเป็นทางด้านของน้องคลีถูกไหม แล้วก็ของลีเว่เนี่ยตอนนี้ก็มี 2 ตัวละครนะครับ ตัวละครแรกก็จะเป็นชีฉีนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของเหยียนเฟย ในส่วนนี้ผมคิดว่าผู้พัฒนาน่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับรูปแบบของการออกแบบพรสวรรค์ให้ตัวละคร 5 ดาวใหม่ เพราะว่าอย่างน้องคลีกับชีฉีเนี่ยก็เป็นตัวละคร 5 ดาวเหมือนกันนะครับ ผมเลยเดาว่าการที่มีตัวละคร4ดาวนะครับที่มีพรสวรรค์ในการหาไอเทมพิเศษแบบนี้ จะช่วยให้ผู้เล่นหลาย ๆ คนที่ไม่มีงบเปิดตัวละคร 5 ดาวเนี่ยได้มีตัวละคร4ดาว ที่ใช้หาไอเทมมาใช้งานนะครับ แต่ก็อย่างว่าเลยครับตัวละคร4ดาวอาจจะออกยากกว่า 5 ดาวด้วยซ้ำนะครับแต่ใช่ว่าคนที่ไม่มีตัวละครเหล่านี้เนี่ยจะไม่มีทางรู้นะครับว่าไอเทมพิเศษเหล่านี้อยู่ตรงไหนนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้วิธีไปเปิด map Official นะครับเพื่อดูตำแหน่งจากในเว็บ จากนั้นก็มาปักหมุดในเกมนะครับแต่เอาจริงมันก็แอบหลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับไหนจะสลับมาเปิดเว็บไซต์นะครับไหนจะสลับกลับไปในเกม เดินทางไปถึงพื้นที่กดปักหมุดกลับมาใหม่แบบนี้นะครับมันจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะมากๆ ผมเชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายตัวละครเลยนะครับจากนี้ที่เป็นตัวละครของอินาซึมะและจำเป็นต้องใช้พวกไอเทมพิเศษจากอินาซึมะนะครับยังไงก็ไม่ควรพลาดตัวละคร Gorou นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับ 4 สิ่งที่ควรรู้ก่อนเปิดหา Gorou ยังไงก็ฝากติดตามทุกๆคอนเทนต์เลยนะครับและผมมีไลฟ์สดวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มครึ่งขอบคุณทุกการติดตามเลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ